นี่นายแบบสุดหล่อคุณโจโจ้บ้าพลังครับผม เย้โอเค เดี๋ยววันนี้จะให้คุณโจโจ้ครับสาธิตวิธีการนั่งกระเช้า ลิฟต์กระเช้านะครับ ให้นะคุณโจ สไลด์เข้าไป นี่นะครับแล้วก็ได้ขึ้นมาอยู่บนบนกระเช้ากันแล้วนะครับ มาดูบรรยากาศกันนะครับ โอเคสำหรับการ นั่งสโนว์บอร์ดขึ้นกระเช้ามาแล้วนะครับ วิธีการพักเท้าของสโนว์บอร์ดนะครับ เราจะเอาไว้แบบนี้นะครับ ตอนเราขึ้นมา แล้วมันก็จะห้อยอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ขาอีกข้างหนึ่ง นะครับ ไว้เกี่ยว ด้านหลังนี่ นะนี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้อ่าก็จะลดน้ำหนักในการเกร็งเท้าหน้าไปนะครับ โอเคผ่อนคลายสบายๆไปเลย
ถ้าลงตรงนี้มึงบรรลัยแน่ๆ
<laughs> หายนะ
หมุนลงวะ
หายไปเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูการลงกระเช้าของคุณโจ้กันนะครับ
กะเช้าต้องก่อนนะครับ
กะเช้าก็ก่อนก่อนเที่ยงได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเลยเที่ยงไปแล้วเป็นกะอะไร
กะบ่าย
กะบ่ายเฮ้
กะแล้วเชียว
กะและเชียว อ๋อต้องขอให้ได้เล่นนะ ขอให้ได้เล่น ว้าว ครับมาดูวิธีการลงบอร์ดกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะถึงกระเช้าลาน slope นะครับ เราก็ต้องมาตั้งเตรียมพับผ้า ให้มันตรงนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมขยับบอร์ด ตั้งตรงให้เตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็ ยืนไปตรงๆ นี่ นี่ อ่ายืนไปตรงๆ โอเค ทำอะไรให้เราดู ไป
ติ๊กบัตรไป โอเครอจะลงเก็บรอเก็บอ่ามาไม่ทันให้มันไปก่อน โอเคแล้วตามไปเลย แยกกันแยกกัน